ก็คือเรียนหลักสูตรบพสของโรงเรียนนายร้อยจบแล้วอะค่ะเขาก็มีดาวติดให้ด้วย แล้วก็มีแบบที่เราแบบทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยมีรางวัลให้อะไรเงี้ยก็ได้ดาวเพิ่มมา2ดวง ก็เป็นดาวแบบ ที่เราทำกิจกรรมครบมาเรียน 100%เต็ม แล้วก็เป็นขวัญใจอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อันนี้มันเป็นหลักสูตรทางด้านไหนยังไงอะ
เป็นหลักสูตรนักบริหารยุคใหม่เพื่องานพิทักษ์สันติราษฎร์นะคะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นตำรวจมันไม่ใช่ แต่เป็นหลักสูตรของนักบริหารที่อยู่ในโรงเรียนนายร้อยตำรวจที่เขาตั้งขึ้นมา ก็มีมา3 ปีอะค่ะ รุ่นที่ไปเรียนเป็นรุ่นที่3ก็คือจะเป็นนักบริหาร ส่วนใหญ่จะเป็นนักบริหาร แล้วก็ตำรวจด้วยก็มาเรียนกัน แล้วก็มาแชร์กันเกี่ยวกับการทำธุรกิจ แล้วก็เรียนรู้งานของตำรวจว่าเราจะทำธุรกิจเนี่ยเราจะต้องรู้เรื่องของกฎหมายยังไงบ้าง และสามารถช่วยเหลืองานของตำรวจได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่าตำรวจเนี่ย ถ้าจะเป็นเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
พี่เมย์ แต่ดาวมันเหมือนค่อนข้างที่จะคล้ายของตำรวจของยศ
ตำรวจ
มันเป็นของตำรวจเลยค่ะ
ของตำรวจ
อันนี้คือของโรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะ แต่เมย์ไม่ได้เป็นตำรวจค่ะ
ค่ะ เออ
ตำรวจไม่ได้เป็นได้แค่ใน4 เดือนค่ะ
เออ
ตำรวจต้องสอบค่ะตำรวจจริงๆต้องสอบต้องเรียนโรงเรียนนายร้อย
ค่ะ
หรือไม่ก็ต้องสอบหรือไม่ก็ต้องมีวุฒิอะค่ะ
เออ
ก็
อันนี้เราอยาก
อันนี้ทำไมถึงตัดสินใจเรียนอ่ะพี่เมย์ตอนแรกเลยอะไรเงี้ยเริ่มแรก
เออ
มีเพื่อนเป็นแบบลูกตำรวจเนี่ยแหละแล้วชวนไปเรียนอะไรเงี้ยจริงๆเราก็เห็นมัน มีคอร์สเกี่ยวกับนักธุรกิจหลายๆหลายคอร์สที่มาชวนเราเรียนบางที่ก็ให้เราเรียนฟรีด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่เรามองว่าคอร์สนี้น่าสนใจมันได้เรียนรู้งานเกี่ยวกับตำรวจเราก็อยากรู้ว่าการเป็นตำรวจเราต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย แปลกดีก็เลยลองไปเรียนแล้วก็เหนื่อยมากค่ะแล้วได้รู้ว่าจริงๆแล้วการที่จะเป็นตำรวจนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายอะค่ะเรามันไม่ใช่แค่แบบ ใครจะเป็นก็เป็นได้มันไม่ใช่จริงๆแล้วมันต้องมีหลายอย่างต้องรู้เรื่องกฎหมายต้องทำอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ได้เรียนคอร์สนี้แล้วก็ได้เรียนจนจบก็ขอบคุณผบ.หลักสูตรขอบคุณ อาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยที่แบบช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากจะไปต่อยอด
แปลว่าเราไม่ได้มีติดยศอะไรเพราะหลายคนเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นไปเลย
คือดาวเป็นดาวของตำรวจจริงๆ แต่ว่าไม่ว่าคิดคือเราก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนนายร้อย แต่อันนี้คือเป็นหลักสูตร มันไม่ใช่
ไม่ได้เป็นตำรวจ
<laughs> ไม่ ได้เป็นตำรวจแบบนั้น แต่เป็นผู้ที่ เกี่ยวเขาเรียกอะไรอะช่วยเหลือ เรียนเพื่อช่วยเหลืองานของตำรวจมากกว่า แล้วก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนนายร้อยค่ะ
เราจะไปต่อยอด
อันนี้ดาวก็เหมือนแบบว่าเทียบแทนกับใบปริญญาอะไรอย่างงี้ไหมพี่เมย์คือไม่ได้เป็นยศ
น่าจะเป็นรางวัลมากกว่า เพราะว่าถ้าเรียนจบเฉยๆจะได้แค่ใบประกาศ แต่นี้เราได้ดาวเพิ่มก็อาจจะเป็นรางวัลที่เขาให้มาอะไรอย่างเงี้ย
พี่เมย์อยากจะไปต่อยอดยังไงต่อไปไหมคะ
ก็มีหลายคนยุว่าก็เป็นเลยไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าอายุยังไม่เลยยังเป็นได้อยู่ แต่ว่าคงไม่
สนใจไหมคะ
ไม่ดีกว่า ขอช่วยเหลืองานตำรวจอย่างนี้ดีกว่า เราถนัดกว่าค่ะ แล้วก็มันไม่ได้เป็นกันง่ายขนาดนั้น ก็ จะพยายามเป็นคนที่ดี <laughs> แล้วก็ส่งเสริมกิจการของตำรวจอย่างนี้ช่วย support อยู่เบื้องหลังดีกว่า
พี่เมย์แต่เหมือนก็มีกระแสดราม่าว่าเอ๊ะทำไมเราได้ยศเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ได้ยศค่ะ
ติดดาวเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
ณตอนแรกที่คนไม่รู้ไงเข้าใจผิดไปว่าเราไปติดยศติดยศแล้ว
เออ
อ๋อ เมย์ก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเมย์ก็ไม่เคยเขียนว่าเมย์เป็นตำรวจแล้วนี่ก็ไม่ใช่ของปลอม
อืม
เพราะเป็นของจริง
อ่า
แล้วก็ ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยก็เป็นคนติดให้ อันนี้ก็เป็นของจริง แล้วก็เป็นหลักสูตรของโรงเรียนนายร้อยมากกว่า คนไม่เข้าใจเอง
เหมือนมีคนเข้าใจผิดอย่างนี้เราเสีย self ไหมครับพี่เมย์
ไม่เสีย self รู้สึกเท่มาก ก็เลยรู้ว่ามานั่งคิดเอ๊ะหรือเป็นเลยดีแต่ว่าคงไม่อะค่ะเมย์ว่าเมย์อาจจะชอบเป็นคนลุยๆแต่ว่าเมย์ไม่เหมาะหรอก เขาขอช่วยเหลือกิจการแบบนี้ดีกว่า